สวัสดีครับ อยู่กับช่อง สตั๊ดjapan นะครับผมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นนะครับ ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับการนะครับสอนการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นไปนะครับ เบื้องต้นแล้วก็ได้ ให้ดู 3 เว็บ ที่คนนิยมไปซื้อสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะก็ มีหลายคอมเมนต์แล้วก็มีหลายข้อความที่ไม่ว่าจะส่งมาทาง YouTube แล้วก็ส่งมาทางหน้าเพจนะครับว่า ให้ แอดมินนะครับช่วยสอน การประมูลสินค้าจาก เว็บ Yahoo ให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยนะฮะ วันนี้เองครับหน้าจอที่ผมเปิดอยู่ก็เป็น yahoojapan นั่นเองครับผม จะเห็นว่าหน้าตาเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะ นี่เอง ส่วน โดยรวมแล้วก็เราต้องนะครับอย่างแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็คือ user ครับ user ของ yahoojapan ซึ่งเราจะต้องไปติดต่อนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือ user ที่ผมได้รับมานะครับ นี่ นะครับจะเห็นว่า user ก็คือตรงที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับนี่ user ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้นะครับ เราต้องไปติดต่อพวก shipping ของ Japan นะครับ ที่เขา รับสั่งซื้อสินค้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็วางมัดจำนะครับ สำคัญเลยนะครับ อย่างแรกต้องไปติดต่อนะครับ ชิปปิ้งแล้วก็วางมัดจำเพื่อขอใช้ user ในการประมูลสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเราได้ user มาแล้วนะครับ เขาก็จะให้ user แล้วก็ password ให้เรานำมาล็อกอินนะครับ ในเว็บนี่นะครับ yahoo นี่ครับ .co.jp นะครับ อันนี้ผมอยู่ในหมวดของการประมูลแล้วนะครับ เบื้องต้นหน้าแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ หน้าแรก นี่นะฮะ ก็จะมีรายการเฝ้าดู รายการที่เราประมูล รายการที่ชนะประมูล จัดแสดง พวกนี้นะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรูปภาพประวัติที่เราเคยเข้าชมนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนต่างๆของ User นะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะได้มาจากของ Shipping ว่าจะเป็น User อะไรนะครับ หน้าแรกไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่นะครับ หน้าที่2นะครับ ก็คือรายการที่ผมเฝ้าดู เวลาเราเจอสินค้าที่เราถูกใจนะครับ ผมก็จะกดติดดาวไว้นะฮะ มันก็จะมาอยู่ในหน้ารวม นี้ทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าที่ผมกดติดดาวไว้ มันก็จะมาอยู่นี่หมดเลย ส่วนใหญ่สินค้าที่ผมสั่งซื้อก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับกีฬานะครับ รองเท้าฟุตบอล รองเท้าวิ่งนะครับ เสื้อผ้าเกี่ยวกับการวิ่งนะฮะ เป็นส่วนใหญ่ นี่ฮะ มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลย ส่วนแท็บที่3นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ผมประมูลนั่นเอง นี่ครับ หน้าที่ผมประมูลนะครับ ผมก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้ สินค้าที่ผมประมูลทั้งหมดนะครับ รายการที่อยู่ข้างบนบรรทัดสุดนะครับ คือรายการนี้นะครับ คือมันจะรันจากช่วงเวลาที่มันใกล้จะปิดประมูลแล้วครับ นี่ครับ เหลืออีก 15 นาทีนะครับ จะปิดประมูล มันก็จะขึ้นเรียงตามลำดับเวลาที่มันใกล้จะปิดประมูลนั่นเอง 15 นาทีนะครับ เวลาที่เหลือของรายการนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นแบบไหน นี่ครับ รายการที่ผมประมูลไว้ก็เป็น Adidas Copa 19.1 ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ก็ผมก็ดูรายละเอียดหมดแล้วนะครับ นี่ครับผมได้ถึงได้กดประมูลแล้วครับ รายละเอียดข้างในก็จะมีบอกนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 3,200 เยนนะฮะ ค่าจัดส่งนะครับ 700 เยนจะถึงที่โกดังของชิปปิ้งเรานะครับผม กดไปดูประวัติการประมูลก็จะมีประวัติคนอื่นๆด้วยนะครับ ที่เขาเคาะเข้ามา นี่ฮะ นี่ก็เหลือประมาณ 15 นาทีนะครับ ผมคงคู่นี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสีขาวด้วย แล้วก็สภาพที่เขาวงไว้ก็คือตำหนินะฮะ มีหัวมันจะถลอกนิดนึง ข้างๆก็ถลอกนี่ฮะ ผมก็เลยคิดว่าผมจะไม่สู้ราคานี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับ ว่าคู่นี้นะครับ สมมติ ผมเคาะไปสักประมาณ 3,500 เยนนะฮะ คู่นี้มันก็จะต้องคูณด้วยเรทของเงินเยนญี่ปุ่นแต่ละชิปปิ้งแต่ละบริษัทนะครับ ก็เรทจะไม่เท่ากันอย่างที่ผมได้มานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมได้มา 0.33 อันนี้คือคูณ 0.33 นะครับ ด้วยราคาของรองเท้า สมมติผมเคาะไป 3,500 คือแบบทุ่มสุดตัวไป 3,500 เยนแล้วเราได้ ราคามันก็จะอยู่ที่ 1,155 บาทนะครับ ราคานี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่รวมภาษีนะครับ ที่ผมจะต้องเสียในการส่งสินค้ามาที่ไทยนะครับ แล้วก็ค่าน้ำหนักค่าภาษีมันจะรวมกันนะครับ ตกเฉลี่ยแล้วประมาณบวกไปอีกสักประมาณ 350 ประมาณนี้ก็จะตกอยู่ที่ 1,505 บาทนั่นเอง แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาบอกว่าค่าไปรษณีย์ 700 เยน นั่นหมายความว่าอีก 700 เยนเนี่ย เราจะต้องเป็นคนจ่ายนะครับ มันจะไม่เหมือนกับเว็บอื่นๆ อย่างเช่น Mercari นะครับ ที่มันจะรวมค่าจัดส่งเรียบร้อย แต่ว่าในของ Yahoo Japan ที่เป็นการประมูลเนี่ย โดยธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นเขาเนี่ย เขาจะต้องเสียค่า เขาเรียกว่าค่าจัดส่งเกือบทุกรายการนะครับ เกือบทุกรายการเลยก็ว่าได้ในรายการที่เราประมูลนะครับ ถ้าเป็นการประมูลนั่นเองครับผม แต่มันก็จะมีบางรายการที่เราไม่ต้องเสียนะครับ เราจะสังเกตได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวผมขอจบเคสนี้ก่อนแล้วกันว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ก็ น่าจะถึงไทยแล้วก็บวก ไอตัวของ 700 เยนไปก็ประมาณ 210 บาทประมาณนี้ก็อยู่ที่ไม่เกิน 1,900 บาทถึงไทยครับคู่นี้ ก็เป็นรองเท้ามือสองครับ ราคา 1,900 บาทก็ลองชั่ง น้ำหนักดูว่าเราคุ้มไหม ถ้าซื้อมาใส่เองผมว่าคุ้มนะฮะ แต่ถ้าเราซื้อมาทำกำไรเนี่ย มันอาจจะได้กำไร แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสมากกำไรหลักร้อย ร้อยบาท หลัก10บาทเนี่ยก็โอเคนะครับ แต่มันต้องอาศัย volume นิดนึงครับผม คู่นี้ผมเลยว่าจะปล่อยผ่านไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ ที่ผมจะให้ดูว่า มันจะแบบ รวมค่าจัดส่งแล้ว เดี๋ยวผม มันจะเขียนไว้แบบนี้ครับ จัดส่งฟรีครับ มันจะมีตัวสีส้มๆ นี่นะฮะ รายการไหนที่แบบว่า จัดส่งฟรีมันจะมีเครื่องหมายแบบนี้ครับ จัดส่งฟรีนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูตอนนี้นะฮะ จัดส่งฟรีแบบนี้เลย นี่นะฮะ โอเค เรากลับมาที่หน้าประมูลของผมนะฮะ ผมสนใจคู่นี้นะครับ เป็น Mizuno นะครับ Morelia Neo นะครับ ตัวนี้ซึ่งมันเป็นไซส์ 275 ไซส์ที่ผม ใส่อยู่ แต่ตอนนี้ผมประมูลไป สู้ราคาไปที่ประมาณ 7,250 เยน มันยังไม่ชนะเลยนะฮะ ผมก็จะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าสภาพรองเท้ามันเป็นแบบไหนนะฮะ 275 นะครับ ไซส์นี้ก็ Japan ก็ถูกต้องนะครับ ผมจะมาดูชุดพื้นอีกรอบหนึ่งก่อนที่เวลามันใกล้จะหมดนะฮะ ชุดพื้นก็ถือว่าสมบูรณ์นะ นี่ฮะ ข้างๆก็โอเคนะ ผมว่า ก็จะมีบริเวณปลายรองเท้านะครับ ที่มันจะมีรอยขีดข่วน นี่ อาจจะมีสึกหรือถลอกบ้างก็ที่เขาวงให้ดูนะฮะ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นด้ายหลุดนะฮะ แล้วก็มีรอยถลอกตรงนี้ ตรงส้นก็จะมีรอยขีดนะ เป็นเรื่องปกติของรองเท้ามือสองนะฮะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 7,250 เยน ค่าขนส่ง มาถึงชิปปิ้งเรา 1,100 เยนนะครับ ก็ถ้าเราเอามารวมกันนะครับ 2 สิ่งนี้ ราคาผมคิดว่าผมจะสู้ไปที่ 8,000 เยนนะครับ 8,000 เยนบวกกับไอตัวค่าจัดส่ง 1,100 เยน ก็จะเป็น 9,100 เยน คูณด้วย 0.33 ก็เป็น rate ของชิปปิ้งผมนะครับ ถ้ากับ คู่นี้ก็ตก 3,000 แล้วนะฮะ ตกราคาที่ 3,000 แล้วเราจะต้องเสียค่าภาษีแล้วก็ค่าน้ำหนักที่จะจัดส่งมาที่บ้านเราอีกประมาณสัก 350 3,353 บาทนะครับ คู่นี้ ถ้ามือหนึ่งในไทยมันน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 5,800 ถึง 6,300 บาท มือสอง ถ้าซื้อมาใส่เองคู่นี้ผมซื้อนะครับ ราคา 3,353 บาท แต่ถ้ามันเกิน 3,500 ไปนี่ ผมคงจะ หยุดประมูลก่อน แล้วก็ น่าจะไม่สู้ราคานะฮะ น่าจะไม่สู้ราคา เดี๋ยวผมพาไปดูคู่อื่นก่อนดีกว่า ที่ผมคิดว่าผมจะซื้อ ที่มันใกล้จะหมดเวลา นี่คู่นี้น่าสนใจหน่อยนะฮะ เป็น MV นะฮะ 14 Vapor Fly Vapor Elite นะครับ เป็นรองเท้ามือสองนะ ไซส์ 27 ก็เขาจะวงให้ดูหมดตำหนิก็จะมีรอย นี่ ชุดพื้นน่าจะเป็น AG นะครับตัวนี้ นี่ครับ Made in China นะครับ เท่าที่ผมดูจากสภาพรองเท้าก็ถือว่าสัก 70% ได้ คู่นี้ ราคามันอยู่ที่ประมาณนะครับ 4,100 เยน แล้วก็บวกค่าจัดส่งอีก 700 เยน ก็ตกประมาณ 5-6 ผมสู้ประมาณ 5,000 เยนนะครับ คู่นี้ถ้าให้ผมสู้นะ 5,000 ก็ 5 35 ประมาณ 1,500 บาทนะ แล้วก็บวกค่าอันนี้ไปอีก 200 1,700 บาท ประมาณ 2,000 นะครับ คู่นี้ ผมคิดว่าผม จะสู้ไปลองเคาะไปดูนะฮะ ก็ยังไม่ได้มีคนกันไว้นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ราคา 4,800 นะครับ ว่า มันจะได้ไหม ไม่ได้นะ คู่นี้มีคนเรียกว่า overbid ไว้นะฮะ ก็น่าจะ กันราคาไว้แล้ว น่าจะเป็นคนที่เขาอยากได้จริงๆอะผมคงไม่สู้แล้ว เพราะว่า ถ้าเรายิ่งกดไปเนี่ย โดยไม่คำนวณเครื่องคิดเลขเนี่ย มันจะเพลินไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะซื้อรองเท้าในราคาที่สูงมาก เราต้องรับผิดชอบตัวเอง แล้วก็มีกฎมีระเบียบของเราด้วยนะครับ ในการประมูลไม่ใช่ว่ากดเอามันอย่างเดียวโดยไม่คำนวณราคา เพราะถ้า เราประมูลไปแล้วชนะเนี่ย คือเราต้องซื้อนะครับ คือไม่งั้นเราก็จะโดนยึดเงินค่ามัดจำ แล้วก็ เราก็จะถูกแบนทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบ ให้บริษัทเขาด้วย แล้วก็รับผิดชอบ ต่อตัวเองด้วยนะครับ ว่า เราต้อง คำนวณทุกครั้งนะครับ ว่าจะซื้อได้ไหม มันแพงไปไหมนะฮะ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวไป พาไปดูคู่อื่นก่อนแล้วกัน นะครับ พาไปชมคู่อื่น คู่นี้ครับ คือผมที่เห็นสีฟ้านี่นะฮะ คือราคาผมนำอยู่นะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆนี่คือนำ นี่คือที่ผมบอกนะครับ สีส้มก็คือจัดส่งฟรีนะฮะ เดี๋ยวผมแปลภาษาไทยให้ดู นี่ครับ เป็นรองเท้าวิ่ง 5 คู่นะครับผม เขาเอามากองไว้ ไซส์ 26 ผม ประมูลไว้ที่ 4,100 เยน แล้วก็มีตัวนี้เป็น Nike นะครับ Vapor 13 Elite นะครับ แต่เป็นชุดพื้นปุ่มเหล็กนะครับ SG Pro ซึ่งผมก็ประมูลไว้แต่ว่า มันเหลือเวลาอีกหลายวันนะครับ ประมาณ 2 วัน 2 วันนะฮะ เดี๋ยวผมก็ อีก 1 วันผมจะกลับเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะโดนแซงไหมนะฮะ ถ้าโดนแซงไปเดี๋ยวก็ไปวิเคราะห์ราคาแล้วก็คำนวณราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาดูว่าเราซื้อไหวไหม ส่วนอันนี้เป็นรองเท้าวิ่งที่ผม ซื้อไว้นะครับ นี่ฮะ ทั้งหมดกองนี้5คู่นะฮะ ผม ก็ น่าจะบิดไว้ที่ราคานะครับ 5,000 เยนนะครับ คู่นี้เดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ 5,000 เยนไว้นะครับ โอเค นี่นะครับ อีก 2 วันเดี๋ยวเรากลับมาดูว่า เราจะได้ไหม หรือว่ามีคน เคาะแซงเราไป สักประมาณ 6 7 8,000 เยน เดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณดูอีกครั้งว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็วันนี้ก็คงจะพอ เป็นตัวอย่างได้นะครับว่า เราต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ดูเครื่องหมายต่างๆนะครับว่าที่เราจะซื้อนั้น มันมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะครับ มีตำหนิอะไรบ้าง มี การวิเคราะห์คำนวณราคานะครับ ที่เราจะต้อง เรียกว่าวิเคราะห์ราคาทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะกด บิดเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบอย่างที่ผมบอกครับ มันเป็นความรับผิดชอบของเราเลยนะฮะ คือเราต้องชนะมาเราคือต้องซื้อฮะ ซื้อมาแล้วเวลาเรา over bid ไปเนี่ย เราก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว ก็ นั่นหมายความว่าเราต้องขาดทุน เพราะฉะนั้นแล้ว ให้คำนวณราคาทุกครั้งนะครับ ก่อน bid นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บ yahoojapan นะครับ ที่วันนี้ผมมาลองเคาะให้ดูนะฮะ นี่ แล้วก็แถมให้อีกนิดนึง อันนี้ หมวดรองเท้าเนี่ย สมมุติว่าเราอยากได้รองเท้าเยอะๆเนี่ย ตรงนี้นะฮะ ให้เรามากดที่ตัวนี้ มันก็จะมีรองเท้ามาให้ ดูสินค้าทั้งหมดนี่เลยครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราทั้งหมดเลย จะเห็นว่าเยอะมากเลยนะครับ นี่มีให้เราเลือกเยอะมากๆ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้ฮะ มาใหม่ นี่ก็จะเป็น รองเท้าที่ผู้ประมูลเนี่ยเพิ่งลงมาเมื่อสักครู่นี้เองนะ เดี๋ยวเราไปดูคู่นี้แป๊บหนึ่ง ไซส์ 26 นะฮะ เป็น GT เนาะ ใช่ GT ไหมฮะ น่าจะใช่ GT ตัวแรก แต่ สภาพไม่ดีแล้วเป็นปุ่ม HG ด้วย ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ ไม่ค่อยน่าสนใจ นี่ฮะ คู่นี้ผมก็ประมูลไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูไปเรื่อยๆครับว่ามีอันไหนน่าสนใจนะ พอเราได้เนี่ย อย่าง ตัวนี้ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็น Japan นะ เอ๊ะ อินโดเหรอครับตัวนี้ เนี่ยเป็น Japan นะครับตัวนี้ ไซส์ 25.5 นะครับ นี่สวยนะผมว่าคู่นี้ นี่สีฟ้าขาวเป็นตัว Neo นะผมว่าตัวนี้ ชุดพื้น Neo สวยนะผมว่า ราคาก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้เราคำนวณดูก่อนเลยนะครับ เปิดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราแปลภาษาแป๊บหนึ่ง โอเค เขาบอกว่านะครับผม Mizuno Moria Neo Monarcida Neo นะฮะเขาบอกว่าเขาแค่ทดลองสวมใส่เท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดพื้นเดียวกับตัวนี้ของ Neo นะฮะ ไซส์ 25 นะครับ แต่ว่า ผมงงว่าเขาเอา soft ของ Japan ไปไหนนะฮะ เขาใส่ soft ของตัวอินโด กล่องก็เป็นกล่องของอินโดนะฮะ คืองงมาก เป็นกล่องของอินโดมา แต่ว่าตัวรองเท้าเป็น Top Japan นะฮะ เป็น Top Japan เลยนะครับ นี่ งงเลยงง เอ๊ะมันชักจะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนิดนึง เขาบอกว่า ซื้อให้ลูกชายแต่ไม่ค่อยได้ใส่ โอเค ผมดูแล้วมันเป็นตัวของ Top Japan นะครับ เพราะผมสังเกต จากหนังแท้ แล้วก็ไอตัวเคลือบเนี่ยจะมีแต่ตัว Japan นะ ราคา 6,000 เยนนะครับ 6,000 เยน เราไปคำนวณดูนะครับว่า คูณด้วย 0.33 1,980 บาทนะครับคู่นี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับว่าถ้าเราชนะประมูลเนี่ย ค่าจัดส่งมันเท่าไหร่ นี่ครับคือค่าจัดส่ง ยังไม่กำหนดมาเลยนะครับว่าจะเสียเท่าไหร่นี่มีความแบบ สุ่มเสี่ยงมากที่เขาจะคิดค่าส่งเราแพงมาก 2-3 พันเยนก็ได้นะครับ เพราะเขายังไม่ได้กำหนดครับ โอเค คู่นี้ผมผ่านก่อนดีกว่าเนาะ ยังไม่เอาดีกว่า เอาเป็นว่าวันนี้ก็ มา สอนเทคนิคแล้วก็มาสอนให้ดูสินค้าในการประมูลนะฮะตลอดจนการกดสินค้าแล้วก็การหาราคาการคำนวณราคานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างแรกเลย 1 ไปหาชิปปิ้งให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอมัดจำเขาเพื่อขอใช้ User ID เพื่อจะเอามาประมูลใน Yahoo Japan นั่นเองครับ หลังจากนั้นก็เอามาล็อกอินในหน้าแบบนี้ นะครับ หน้าแรกของเขานะครับ พอเรามาล็อกอินเสร็จเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้านี้ หลังจากเราได้ user ได้อะไรมาแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ค้นหาก่อนนะครับ ว่าเราจะประมูลสินค้าประเภทไหนให้กดพิมพ์ช่องนี้นะครับ นี่ แล้วก็เข้าไปเลย มันก็จะเริ่มหาสินค้าให้เรานี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่กดเข้าไป สมมติเราอยากประมูลดูที่ทางขวามือนะฮะ ให้เราแปลภาษาก่อนนะครับ นี่ดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับคำนวณราคาให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ เราจะได้ไม่ขาดทุนนะครับในการนำสินค้าเข้ามานะครับ อย่างแรกคือราคาสินค้าคำนวณเครื่องคิดเลข 2. ค่าจัดส่งเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเขียนว่าจัดส่งฟรีเนี่ย ค่าจัดส่งตรงนี้เราต้องเป็นคนจ่ายนะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องเป็นคนจ่ายนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็จะมีค่าภาษีและค่าน้ำหนักที่เราจะต้องเสียให้ชิปปิ้งที่เขาจะจัดส่งให้เรานะครับ แค่นี้เป็นอันจบสิ้นรอรับสินค้าได้เลยครับผม โอเคครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ลองกลับมาทบทวนดูคลิปได้นะครับผมไม่ลบคลิปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง สตั๊ดjapan ด้วยแล้วกันครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ